สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสำรวจแมลงดานาที่ตำบลก้านเหลือง อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่นกันนะครับ
วันนี้พวกเรามีวัตถุประสงค์ในการที่เราจะศึกษาวิธีการเลี้ยงแมลงดานา และตัวของแมลงดานาครับ
ในวันนี้ครับเรามาพร้อมกับ ภู ซีซ่า นนท์ตินพลอย ต้น แน็ก ซีเกม ชิน ภูมิ ตั้น ต้นน้ำก้าวและเดฟครับ เลยวันนี้จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
การเลี้ยงแมลงดานาเชิงพาณิชย์ ถือเป็นทางเลือกใหม่สำหรับเกษตรกรในยุคปัจจุบัน ในคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าการเลี้ยงแมลงดานาเชิงพาณิชย์ของพวกเขานั้นเป็นอย่างไร ชายคนนี้กำลังนำแมลงดานามาทำความสะอาดในเครื่อง เพื่อให้ผิวของแมลงดานามีความสะอาดมากยิ่งขึ้น
เขาเป็นของกินไง แต่เขาอยู่ในดิน เราต้องเอามาทำความสะอาดก่อน
อ๋อ นี่วางแบบพี่ผู้หญิงก็ได้ลูก โอ้สามคนได้สองคน
เครื่องนึงจะได้สองคน
โอ้
ลองดูมาใครจะ
อ๋อเหรอจ๊ะโอ้
อาบน้ำ เดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบดู ลอง ก็ อาบ
เอาเข้าไปเลยลูก เอามือประคองเข้าไป
ทำอย่างนี้
ทำมือ3 นิ้วอ่ะลูก3 นิ้ว แล้วก็เอา
แข็งๆเนี้ยอุ้ยระวัง
มันกระเด็น
วาง
พี่ตินลองหน่อยดิ
<laughs>
ไม่ถ้าเกิดว่าหนูทำถ้าหนูไม่เอานิ้ว
ข้างบนก็ได้
ข้างบนต้องข้างนู้น
ครับ ทำมือให้มันแข็งๆเลย
ดูพี่เขาทำมือแบบนั้นนะลูกทำมือ
ก็จะสะอาด
ไม่ได้ยัง
เป็นไร
เป็นไง
ใครอยากลองอีกลูก
มา
ยายขอแยก ตัวผู้ตัวเมีย สวยๆให้ผมอันหนึ่งคู่หนึ่งครับ
ถ้าเรามองโดยสายตาเรานี่ตัวเมียตัวผู้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดให้มันชัวร์ 100% อ่ะ จับตรงนี้ดู
นี่คือตัว
นี่คือตัวผู้ผู้ชาย
เป็นที่สืบพันธุ์เขาไหมหรือไงครับ
ใช่ครับเหมือนผู้ชายนี่แหละแต่นี่ผู้หญิงตัวเมีย
แบบไหนครับ
อ่ะจับดูลองจับดู
มันเป็นแบบไหนครับต่างกันยังไงครับ
ต่างยังไงนี่ตัวผู้ อ่ะจับ
ลูก
แน็กลองจับ
ตัวไม่มีไข่ล่ะ
อันนี้ซื้อเข้า7 บาท8 บาท
8 บาท
แต่ถ้ากันในตลาดก็10
แล้วที่เขาใช้ทำน้ำพริกอ่ะ
ใช้น้ำพริกตัวผู้ครับ
ตัวผู้
ที่ผมไม่แกะ
นั่นคือผมเคยแต่ตอนเด็กๆก็เคยจับ
โอ้ยแกะสด
ตอนสมัย
โอ้ย
แดะกินสดด้วยกินสดด้วย
แมงดา
บาซิลแมงดากินสดหน่อยครับกินสด
เรา
แล้วกินได้ไหมครับอิสระกินได้ไหมครับ
ยืนเร็วยืนเร็วยืนเร็วหนึ่งสอง
เฉย
จับได้ตัวนึงอ่ะจับได้ตัวนึงอ่ะ หายแล้ว
ไปก่อน
มันหายแล้วแมงดา
แล้วกี่ตัวลูก
ด้วยดีกว่า 3 ตัว
เดี๋ยวยืนนิ่งๆยืนก่อนยืนก่อน
กบหรือคางกูไม่รู้
ทำไมใช้หมดเลย
กูตามไม่ลงมาทำเองอ่ะ แค่กูตามมันตัวเองอ่ะ
เนี่ยไม่ได้ปูตั้งไม่ได้ปู
กูทำหายตัวนึง
10 รอบ
เย้เอาลูกอ่ะ กูจับได้ตัวนึงเลยแบบที่พี่เขามันไม่ได้จับอ่ะแต่มันหลุดมือกูไปแล้ว
ไปกันไหม
นี่กูกล้าของเรา
ว้า ไม่เล่น ตั้นบอกไม่เล่น
ตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันแข็ง
ปลูกข้าวใช่ไหมหรือยังไง
ปลูกข้าวแล้วแต่ว่าอยากเอานกคัดมันบ่ได้ เกี่ยว
อ๋อเหมือนไม่ได้เกี่ยวนะเนี่ย
บอก
ไม่มีรวงเลยเนี่ย
เป็นวานอยู่แต่ว่ามันบ่ได้เกี่ยว
เลี้ยงแมลงดาเลยอย่างเดียวใช่ไหม
โอ้ยทุกปี
แล้วที่เราเดินเดินให้มันล้มอย่างนี้แหละแล้วเราจับอีกรอบได้ไหม
คุณเอากันให้มันเน่าให้น้ำแห้งอย่างน้อยก็จับอีกเรา
อ๋อ
จับกินน้ำเบิดคุณแล้ว
5,000นี่คือเฉพาะมาจับแมงดา
ครับ
ใช่
นี่คือผลงานหลังจากได้ไปเก็บแมลงดานามาครับ
ใช่เนาะมันกัดเคี้ยวๆมันก็จะเป็นกากใช่ไหมคะ ลุกดุยไปเลยมานี่มันตกอย่างนี้ ฉีกเลยนี่ปูได้แล้ว นี่ไง แต่อันนี้ไข่มันยังไม่เป่งเข้าใจว่าไข่มันไม่เป่งไหม มันตุ้ย ไอ้ไหมเออเนี่ยอันนี้ถ้าแบบนี้จะอร่อยอันนี้มันไข่มันไม่ค่อยเยอะเนี่ย เห็นไหมไข่มันจะฟีบฟีบ เห็นไหมเหมือนไข่แดงอันนี้แบบไข่แดง
เหมือนไข่ต้มป่ะ
ไข่แดงไข่ต้มหมายถึงว่ามันจะเป็นเหมือนแบบไข่ขาว ลองชิมดู
พวกเราขอขอบคุณพี่อาทิตย์ด้วยนะครับ ที่ให้พวกเรามาดูแมลงดานาในวันนี้ครับ ครับ ขอบคุณครับ
พวกเราทำการสำรวจแมลงดานาเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเราขอนำเรื่องนี้ไปศึกษาและวิจัยต่อไปครับ
พวกเราขอปิดรายการแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ